สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้อง ตอนนี้เราเดินทางจากกรุงเทพมาเมื่อคืนนี้ครับเพิ่งฮอดบ้าน เราเลยแวะมารับอีหลาน้อย ให้เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งเด้อนางนางสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าถ้าเจอถ้าเจอพ่อแล้วนางจะทำยังไง นางจะดีใจบ่หรือจั่งใด อยู่ไสล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แกนไปแล้วบ่ครับ
นี่น้องแกนมาได้ติง
ทันได้ตื่นบ่
แม่เด็กกำลังพีคิง
โอ้เนาะ
เอาไม้เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่ไปซ่อมไป
น้องแกน
เออชุดเดี๋ยวจังใส่ชุดกับจังใส่
แกนมาเร็ว
อ๋อคือตื่น
แกนลุก
คือตื่นสายแท้
มานอนซะ
นั่นแหล้วบ่บ่หลับบ่นอนจักเที่ยอุ้ย
มา
อุ้ย
ใครมารับ
อุ้ย ข้าก่อนสวัสดีก้าก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อก่อน
สวัสดีจ้าเออทำดีโอ้ไปเอ้าโอ้ยังงงอยู่
อ่ามาเอารองเท้ามานี่ เออรองเท้าหนูอยู่ไหน รองเท้าหนูไม่มีเหรออยู่เนี่ย ฮะ ไปเลย
หนูหนูหนูเอา
กระเป๋าเราไปไหนฮะเปลี่ยนหนูอยู่บ่ หนูมาเอารองเท้าอ๋อนั่นเห็นไหมหนูไม่เก็บคุณครูบอกว่าเห็นหนูเก็บรองเท้าน่ะข้างนู้นอยู่ไหน
นั่นแหล้ว อยู่ไสล่ะเกิบ มีหยังบ่บัด
ข้าง
ซื้ออาทิตย์ละคู่เถอะเนาะคือเมื่อยแท้เนาะ
น้องบอกเก็บเลยเห็นเลย
อยู่ไสล่ะเกิบ ป๊าดถั่วงอกมันคือ สภาพคือเก่าแรงแท้ ฮะ ทำไมหนูเก่าจังเลย
สงสัยวันนี้ไม่ได้กลับแน่ๆเลยรองเท้า
นั่นแหล้ว สิได้กลับบ้านบ่ล่ะเกิบเกิบเหี่ยไปไสอะเกิบ อืม ไปไสน้อบัดนี้เนาะ ซื้อใหม่อีกแล้ว
มาคุณครูเก็บไว้เพิ่งเอาไป
เอาเก็บเก็บรองเท้าก่อน
เอาไว้ก่อน
ย่างตีนเปื้อนนี่แหละเอาไปสวัสดีค่ะคุณครูก่อน
เออไปมันสนะเอออาจ้าก่อนจ้าสวยก่อนอาจ้า
สวัสดีจ้าก่อน ทำดีๆลูกเออเอา
จ้า ไป
อืม
การนอนทุนค่ะ
ไสน้อเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย
จะพาลูกไปแข่งกีฬาอยู่บ่ วันที่ยี่สิบ จะได้พาลูกไปแข่งกีฬาบ่หรือสิได้ไปเฮ็ดงานก่อน
ยี่สิบก็ อยู่งานทางใดบุครับช่วงนี้บ่ได้ว่าง แม่นครับบ่มีวันว่างเลย ย่างตีนเปื้อมนี่แหละเอ้า อยู่กับสาวน้อยครับ แม่นมื้อนี้ว่างมาจากกรุงเทพเมื่อคืนนี่ครับ
เอาเกิบเด้มันเอาเกิบมาอยู่เด้หั่นบาท
เอาเลยติ ฮะ
มันสั่งเอาเกิบมาอยู่เด้หั่นน่ะ
มา มันมาถิ่มเข้าป่าเข้าดงอืมไปไปเอารองเท้าก่อน
โอ้ไหนๆไปเอาไปน้องแกน
โอ้ยเนาะ หันได้ส่วงนี่เนาะ
หมอหอมกระ
ส่วงไป เอ้ย สะอ่อนเนาะ ขอบคุณค่าคุณครูก่อนเร็วอ่ะเดินขอบคุณขอบคุณคุณครูก่อน
ไปลงลาดเลยเหรอบ่อนไปเนี่ยหายายเด้ เอาไปได้ขายายสวด
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
รองเท้าแค่มาถึงข้าง
ๆนั่นไหม
เอาขอบคุณค่ะคุณครูก่อน
ขอบขอบคุณค่าเร็วๆ
จ้าก่อน
จ้าจ้าจ้าก่อนลูกเออ เดี๋ยวอย่างเดียวเลย
อืมไป
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เอามีตังรองเท้าคุณใส่ผ้าใบมาใช่เหรอ อันนี้กระเป๋าเด็กลาแล้วเกิน
เฮาก็ เฮาก็ตื่นเนาะ เฮาก็ตื่นเลยบ่ตื่นเต้น เนาะใช่ไหม คิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อมากไหม คิดถึงมากค่ะ เฮ้ย เห็นว่านี่ เอื้อเอื้อ ไหนแม่อยู่ไหน ฮะ เดี๋ยวไปดูแม่ แต่ไหนเนาะ โอ้กูนายเสียงเกือบ เอาเปิดเร็ว เปิด เออเดินไป
มาอยู่บ้านเหรอบ้าน
บ่เฮาก็มาจากกรุงเทพครับ ก็เลยแวะมาเอาลูก นั่นนั่น ใครอยู่บนรถอ่ะ ไปเปิดเลยไปเปิดประตูเลย เอื้อ
เอ๋อุ้ยรองเท้าตอกแตกโอ้ยหอมยังสวัสดีค่ะยัง เอาสวยๆสวยๆลูก
ทำดีๆทำดีๆทำสวัสดีก่อน
สวัสดีสวยๆอ้าสวัสดีค่ะ
เออโอ้ยเนาะ จั่งใดอั่นเราก็ตื่นมาหนึ่งหั่นแหม
เอาสิ หนูนอนหนูนอนเวรเหรอลูก
ตื่นมาแบบงงๆ
แขนออกเออเอาเป่าไว้เนาะ หนูนอนเวรเหรอลูก
เอาถือให้แหน่ เออให้มันได้
เออยิ้ม ยิ้มเฉยๆหน่อย ว่าจะตาเป่งผมสู้แล้ว
บางสภาพมันเก่าแรง
เป็นยัง
มันเก่าเนาะ
มันนอนเนาะ วะ หาว เออหาว กลับบ้านไป กลับบ้านกันเถอะ ผมฟูไปละ ให้แม่ตัดผมให้ลูกไปเถอะกันเถอะได้ไหม
ตื่นมางงงๆแบบดีใจแบบงงๆอิหยังวะจั่งซี้นะแบบเอ้าคือมาได้จั่งซี้นะ
เอาดิ อุ้ย
<laughs> เบิ่งมัน
<laughs> เออ
หวกงงน้องหวก
พี่พี่เขาเล่นเปตอง
เห็นหยังบ่ไหวบ่ติดนิสัยเลยหัดให้ไหวเห็นหยังก็ไหวแหน่เนาะ
แต่ก่อนมันหลายดิมาอยู่คือว่าล่ะเนาะมันบ่ค่อยได้
บ้านเรา
อืมบ้านเรา
เออเตะบอลเอาเอ้ยมันสิถูกรถเด้ออา เล็กน้อยเป็นจั่งใดบ่ปากบ่เว้าเดะ
เป็นไร เป็นอะไรเอ่ย
เราก็ตื่นแล้วเกิบเหี่ยพร้อม
เอาติ
มันบ่เก็บเกิบมันบ่รู้จักเก็บมันเล่นแล้วบ่รู้จักเก็บบ่มีผู้ใดสอนเลยแม่ก็บ่สอนยามลูกซะของก็บ่บอกมัน
เอาคือมาหาหนูเบิดแหมเอาก็หนูก็ไปกับอ้ายแหม
โอ้ยามอยู่นำมันก็บอกมัน
หนูบ่อยู่นำอ้ายติบ้านเนาะ <laughs> อยู่นำกันแท้ๆแหม
เอ้ายามเจ้าของอยู่นำมันแฮ่งเป็นยามลูกอยู่นำแม่ก็มักญ้องก็ต้องบอกมันยามนั้นก็บอกมัน
บ่ปากบ่เว้ามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะให้นอนแรกๆมันสิบ่ค่อยเว้า
บ่บอก
อยู่ไปสักเพิ่ครึ่งมื้อก่อนจั่งสิคุยนำ
ยัง
เออ
ยังอยู่ในภาวะช็อก after shock อยู่ยังงงอยู่อิหยังวะจั่งซี้เออหาวเป็นใด
<laughs>
ที่นอนมันได้พับเดะ
เอาติ
เออกูพับให้มั้งเกิบย่างหาเกิบอ้อมประเทศอยู่โดดด่องด่องอยู่ห่าลางเทื่อ
เอาติอืม
แบบดีใจแบบงงง
<laughs> พ่อมาแล้วที่ปกติถ้ามันเห็นถ้ามันซื่นเนาะมันสิบ่
อืม
พ่อมาแล้วเด็กน้อยเพิ่งเลิกเรียนตอนนี้แต่ว่าโรงเรียนนี้เขาเลิกสี่โมงแลงบ่แม่นติ
บ่รู้ว่าบ่ายสองนี่แหละสิมาเลิกเรียนหยังบ่ายสอง
เอ้าเขาเจ้าคือย่างอยู่ข้างทางทวนๆ
เท่าใดแล้ว
แปดนาทีแล้วเอ้าลงคลิปเอง
ลงแล้วครับ
โอ้ <laughs> เว้าดีดี
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาส ลำเพลิน Official พ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดีครับ